สวัสดีค่ะ วันนี้สาวกาฬสินธุ์พานั่งรถเลาะเที่ยวนะคะ พาเที่ยวระหว่างทางเส้นจากเมืองทูน เส้นที่รถเมล์สาย ยี่สิบเอ็ด เขาวิ่งนะคะ วิ่งจากเมืองทูนไปเมืองอินทลาเกน ฝั่งทางนี้อีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำทูน วันนี้ก็อากาศดีมาก อากาศดีเลย ตอนนี้สาวกาฬสินธุ์กำลังขับรถเลาะเล่นอยู่นี่ก็ประมาณสี่โมงห้าโมง แต่ก็ยังร้อนอยู่เนาะ ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูร้อนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ พอดีพ่อใหญ่ก็เลยบอกว่าโอเคไป เราไปขี่รถเล่นไปนั่งเล่นริมน้ำซะหน่อยอากาศเย็นๆหน่อยเพราะว่าอากาศมันร้อนแกว่าอย่างนี้เนาะ ก็เลยพากันไปนั่งเลาะเล่นเนาะ สาวกาฬสินธุ์ก็เลยเอามือถือมาทำคลิปมาทำอะไรให้พี่น้อง เอฟ ซี ดูเหมือนเดิมนะคะเนาะเอามาจ้าพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายมานั่งรถเที่ยวกับสาวกาฬสินธุ์นะคะ มาชมวิวอันสวยงามของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะ ใครๆก็อยากมาเนาะ เพราะว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศที่สวยค่ะ สวยงามมาก เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์ตามได้ฟังฟัง ใครก็พูดว่าโอ้สวิตเซอร์แลนด์สวิตเซอร์แลนด์ต่างคน ถ้าเขามีโอกาสใครๆเขาก็อยากจะมาเนาะ มาเยี่ยมมาเยือนมาเที่ยวประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพราะเขาว่าเป็นประเทศที่สวยงามบะก็อยากมาสักครั้งหนึ่ง คนเขาก็พูดกันอย่างนี้นะคะ วันนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เลย เอาภาพเอาคลิปเอาวิวมาฝากพี่ๆเพื่อนๆเนาะ บรรยากาศก็คงประมาณนี้แหละค่ะ ส่วนข้างทางบ้านเรือนคนก็อยู่ประมาณนี้เนาะ ก็มีภูเขามั่ง มีแม่น้ำมั่ง อยู่ติดกันเนาะ ถนนเส้นนี้ก็เลียบแม่น้ำค่ะ แม่น้ำทูนนัสเซไปถึงเมืองอินทลาเกนเนาะ สาวกาฬสินธุ์นั่งรถเที่ยวถนนเส้นนี้ทีไรก็โอเค เพราะมันไม่ไกลจากเมืองทูน สาวกาฬสินธุ์ก็อยู่เมืองทูน แล้วขับรถมานี่มันก็ไม่ไกล สิบนาที ยี่สิบนาทีก็มาเจอภาพอันสวยๆ บรรยากาศอันดีๆ สวยงาม ระหว่างถนนเส้นนี้ ถ้าใครจะมาก็รถเมล์สาย ยี่สิบเอ็ด เนาะ ถ้าคนมาเที่ยวเนาะ รถเมล์สาย ยี่สิบเอ็ด จากเมืองทูนไปลงอินทลาเกน หรือไม่ก็มีสถานีรถไฟเหมือนกันจากเมืองทูน นั่งรถไฟก็ไปลงอินทลาเกน แล้วก็อีกฝั่งแม่น้ำหนึ่ง ถ้าอีกฟากฝั่งหนึ่งของแม่น้ำทูนก็เป็นทางรถไฟ เดินทางด้วยรถไฟไปด้วยรถไฟ ไอ้ภาพที่สาวกาฬสินธุ์ถ่ายอยู่นี่ก็คือทางมาด้วยรถยนต์แล้วก็รถเมล์ แล้วฝั่งทางโน้นก็รถยนต์ก็ไปด้วย แล้วก็มีรถไฟด้วย แต่ว่าไม่มีรถบัสประจำทางเนาะ มันจะมีแต่ต่อเมืองต่อตำบลเล็กๆ มันไม่มีวิ่งยาว แต่ถ้าฝั่งที่สาวกาฬสินธุ์กำลังทำคลิปให้ดูอยู่นี้มันมีวิ่งยาวเลยจากเมืองทูน จากเมืองทูนไปถึงอินทราเกนยาวเลย ก็เป็นภาพเป็นวิวอะไรที่สวยงามเนาะ ก็เอามาฝากให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้รับชมด้วยกันนะคะ ไอ้ที่มองเห็นอยู่นี่ก็คือองุ่นสวนองุ่นเนาะพี่คะ สวนองุ่นเนี่ยตรงเนี้ย เขาเก็บองุ่นเขาจะทำ ทำไวน์ทำอะไรเนาะเนี่ยสวนองุ่น กำลังกำลังดกกำลังแก่แต่ว่ายังไม่เก็บเกี่ยวเนาะ ก็คงประมาณเดือนหน้าอาจจะเก็บเกี่ยวองุ่นเนาะ ริมคลองความสวยงามบรรยากาศทะเลภูเขาทะเลน้ำจืดค่ะ ทะเลภูเขา คนก็มาเที่ยวเยอะนักท่องเที่ยวก็มาเยอะนะคะ ทุกวันนี้ สาวกาฬสินธุ์ก็เห็นนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะนะไอประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมืองทูนนี่ แล้วก็เมืองอินทราเกนสาวกาฬสินธุ์ไปบ่อย นักท่องเที่ยวก็เยอะค่ะ เยอะมากเลย นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลย วันนี้สาวกาฬสินธุ์ก็เอาภาพเอาวิวมาให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้ชม กันแค่นี้นะคะ หวังว่าพี่ๆเพื่อนๆคงมีความสุขนะคะ รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สาวกาฬสินธุ์ด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปดีๆเอามาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันอีกค่ะ ขอบคุณมากค่ะ